ยังไง เจ็ดว่ะ โอ้โห อย่าบอกนะว่า อืม ดีนะที่เจ็ดเข้า ขอไป banker โอเค สวยงามมาก รอบนี้บวกมา สี่ร้อย สวยๆ ค่ะทุกคน อื้อหือขึ้นมา หนึ่งพัน แล้วเป็นไง เล่นแป๊บเดียวนะทุกคนนะ ใครที่สนใจนะ สามารถตามมาได้เลย คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าแจ้งมาก็ได้ แอท เอ็ม ดี สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วย สมัครสมาชิกวันนี้นะ เรามีกลุ่มให้เข้า แล้วก็แถมสูตร เอ ไอ บาคาร่าให้เลยนะทุกคนนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงแค่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะจ๊ะ เออ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร เอ ไอ บาคาร่ากันเหมือนเดิมนะทุกคนนะ วันนี้เราไปที่ห้อง ซี ศูนย์ สาม เด้อ วันนี้ทุน สามร้อย กันเช่นเคยนะทุกคน รอบแรกเราก็ไม่ทัน ปล่อยพามันไปเลยละกัน มา ไม้นี้ยังไง player ว่ะทุกคน สูตรบอกไป player นะ เดี๋ยวเราจะจัด player ไปเลยละกัน ไปทั้งหมดไปเลย ขอสวยๆ